อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับชุดแนวทาง 2 ตัวของเรา 2 ตัวบน 3 ตัวบนของเรา ก็งวดที่ ไอคลิปที่แล้วเราก็ได้ลงชุดคู่คี่สำหรับ 10 ล่างหน่วยล่าง ไอคลิปนี้เราจะมาดูคู่คี่10 บนกันว่าจะได้ตัวไหน คู่คี่ของเรา สูตรไอเก่าชุดนี้ที่เราเขียนไว้นี้ไม่รู้ผมเอา คู่คี่เลขคี่นี้ชุดนี้มาจากไหนนะ ผมเองก็ ข้อมูลมันเยอะไม่รู้ว่าไปอยู่กับเล่มไหน ว่าได้เลขคี่สำหรับชุดนี้ มัน ก็ไปเน้นอยู่ที่เลข5อะไรหรือเปล่าไปเจอกับสูตรไหนหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลกันอีกทีหนึ่งว่า ไอ้เลขคี่ชุดนี้มาแต่ไหนอ่ะมาดูชุดไอ้ ชุดคู่คี่ของเราชุดหลักสิบของเรากันบ้างว่าจะได้ชุดไหน เพราะว่ามันอันนี้จะเป็น สูตรใหม่นะไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะเพื่อน ก็คือไอ้ มัน คนละสูตรกันสำหรับชุดนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ อ่ะมาดูกันว่าจะได้ชุดไหนก็คือ นี่ เดี๋ยวก็คือ 0บวก3ได้3บวก7ได้0ก็จะได้เท่ากับ0เลขคู่ ก็มาออกอยู่ที่43ก็ถือว่า ผ่าน อ่ะ งวดต่อไป6บวก2เป็น8 8บวก4 6บวก2เป็น8 8บวก4ได้เท่ากับ2 2ก็คือเลขคู่ ก็มาอยู่ที่63เลข6เป็นหลัก10ก็ถือว่าผ่านไป ต่อไป2บวก9ได้1 1บวก9ได้0ก็ได้เท่ากับเลข0ก็คือเลขคู่ มาออกอยู่ที่09ก็เลขหลัก10ของเราก็คือเลข0ก็ถือว่าผ่านไป ต่อไป4บวก4เป็น8บวก7 8บวก7ได้5เลขคี่ มาออกอยู่ที่79ก็ ผ่านไป แล้วก็9บวก6ได้5 5บวก7เดี๋ยว 9บวก6ได้5 5มาบวก7ก็ได้เท่ากับ3 5บวก7ได้กับ2ก็คือเลขคู่ มาออกอยู่ที่0 0 0ก็คือ เข้าอยู่ที่ เลข0ก็คือเลขคู่ ก็ถือว่าผ่านไป2 8เป็น0บวก5ก็ได้เท่ากับ5อันนี้ก็เป็นเลขคี่นะเพื่อน ก็มาออกอยู่ที่77ส่วนมากจะมาเลขเบิ้ลเยอะนะเพื่อน มาเลขพี่น้องเลขเบิ้ลอันนี้มาแบบพี่น้องพี่น้อง อันนี้ก็พี่น้องแล้วก็มาเบิ้ลมาเบิ้ล ก็มาพี่น้องผมคิดว่างวดนี้ระวังเลขพี่น้องแล้วก็เลขเบิ้ลไว้ให้ดีนะเพื่อนสำหรับงวดนี้อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูนี่ก่อน ก็คือ2บวก6เป็น8 8บวก1ก็คือได้9 9ก็คือเลขคี่ มาออกที่94ก็ถือว่า ผ่านไป ก็1บวก3เป็น4 4บวก6ก็ได้เท่ากับ0 0เลขคู่ ออกอะไรเดี๋ยว แล้วก็มาออกอยู่ที่63เลขคู่ก็ถือว่า ผ่านไป มัน มาถึง ครั้งล่าสุดงวดที่เราจะใช้ก็คือชุดนี้ตำแหน่งของเราเพื่อนๆก็คือ100คอ1 10คอ2บวกหน่วยคอ4ก็จะได้อยู่ที่ <coughs> 5 9 5บวก9ได้4 4บวก9ก็ได้เท่ากับ3เลขคี่ เลขคี่จะมาไหมงวดนี้ มาดูกันมาคอยลุ้นกันนะเพื่อนๆสำหรับคี่แล้วก็จะมาตรงกับชุดนี้อยู่เลขคี่ของเรา ก็คือ มาตรงกับชุดนี้อยู่นะก็ถือว่าโอเค น่าลุ้นสำหรับชุดเลขคี่ของเรา ที่ว่าติดเลขคี่ ยังไงยังไง ถ้าเกิดว่าติดเลขคี่จริงชุดเลขคู่ของเราเราก็ตัดทิ้งได้เพื่อนๆนี่ตัดทิ้ง มันเป็นเลขคู่คู่ใช่ไหมเราก็ตัดทิ้งออกไป อันนี้ เลขคู่คู่ ก็ตัดไปได้หลายชุดอยู่นั่นเพื่อน เลขคู่คู่ของเรา อันนี้คี่คี่ อันนี้คู่คู่ก็ตัดออกไปได้นี่ นี่ ตัดออกไป นี่ เพราะว่าหลักสิบของเรามันติดเลขคี่อยู่แล้ว เราก็ตัดออกไปที่ว่าเป็นเลขคู่ๆนั่นเพื่อน ก็ตัดออกไปได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน ชุดนี้ของเราล่ะ ชุดนี้ก็ตัดได้นี่ นี่ นี่ ชุดนี้ ดูชุดนี้ ชุดแรกของเรา ชุดแรกนี้ ที่เข้านั่นเพื่อนชุดนี้ ที่เราได้ตัว ก็คือ เลขคู่ๆก็ตัดออกไป นี่ ตัดออกไป โอ้แต่4 40 60นี่ก็ติดมาเยอะนั่นเพื่อนตัดออก48ตัดออก ก็จะเหลืออยู่ตามนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูชุด หลักหน่วยของเราดีกว่าว่าจะเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่เพราะว่าที่ชนกัน ก็จะมาชนกันอยู่แค่3ตัวนั่นเพื่อนก็คือ เลข4เลข6เลข7 4 6 7 4 6 7จะชนกันอยู่แค่3ตัวสำหรับ หลักหน่วยของเรา ส่วนหลักสิบของเรานั้นชนกันถึง4ตัว ก็คือ3 4 6อันนี้3 4 5 6ชนกันถึง4ตัว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ชุดเต็มไปก็จะเป็น ไอ้นี้ชุด3 4นี่ก็เป็นเลข พี่น้องนะ3 4 3 6 3 7 4 4 4 6 4 7ก็จะได้อยู่ตามนี้เพราะว่าเราก็จับให้กับเพื่อนๆไปแล้ว ก็คือชุดนี้แหละ ที่เราตัดออกชุดที่ว่าเป็นเลขคู่ๆมันก็เหลืออยู่ไอ้ชุดเนี้ย แล้วก็ชุดนี้เพราะชุดนี้ มันจะเป็นชุดแบบปักหลักนั่นเพื่อนก็คือไปตรงๆเลยไม่ต้องกลับสำหรับชุดนี้เอายังไงเดี๋ยวเรามาดูชุดไอ้ หลักหน่วยของเราจะเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ดีกว่า เพื่อที่จะมาตัดให้มันเหลือน้อยชุดเพราะว่า อีก วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่24 25หรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกัน ช่วงจะถึง วันแล้วเราค่อยมาสรุปกันว่าเราจะมาเป็นชุดสรุปชุดไหนกัน ก็คงจะอยู่ในนี้แหละเพื่อน ไม่น่าจะเกินในชุดนี้แหละนี่ ชุดพวกนี้ น่าจะอยู่ในชุดนี้คิดว่านะชุดแนวทางของเราแต่ถ้าเกิดว่าใคร ไม่คิดอะไรมากมาย ชุดล่างของเราไปเด่นอยู่ที่ 95 เด่นอยู่ที่ 9559 ชุดบนของเราก็ยังมาติดอยู่ที่ 9559 แล้วก็ 5005 เนี่ยเพื่อนๆจับ 2 ชุดนี้ไปเลยนี่ 95 กลับตัวด้วยนะชุดนี้บนล่างแค่ 2 คู่ชุดเนี่ย ก็ 5005 แล้วก็ 5995 บนล่างไปเลยแค่นี้แหละเพื่อนๆก็คือสำหรับคนงบน้อยนะ ส่วนชุด 3 ตัวแล้วเราจะมาเค้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เราจะมาเน้นไอ้ชุด 3 ตัวเป็นหลักสักหน่อย ว่าจะเป็นตัวไหน เราจะตัดให้มันเหลือน้อยชุดอย่างน้อยๆอย่างไม่ได้จริงๆก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5 ชุดเอ้ายังไงยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับชุดคู่คี่แบบหลักหน่วยของเรา ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ